สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟเคอร์เทรด นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาประกาศนะครับผมประกาศในส่วนของช่องของผมนะครับผมว่าผมจะแบบ เอ่อลงคลิปอะไรบ้าง นอกเหนือจากการลงไฮไลท์ใน live stream นะครับผมจาก live stream แล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อคลิป vlog ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็เริ่มรู้สึกเบื่อกับการเล่นเกมแล้วล่ะคือแบบคือชีวิตผมคือในช่วงนี้นะคือช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงฝึกงานของผมใช่ไหมล่ะแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเขาก็ให้ผมเนี่ยได้หยุดฝึกงานไปก่อนนะครับผมจนถึงนู่นเลยแหละประมาณกลางเดือนพฤษภาถึงจะกลับมาฝึกได้ปกตินะครับผมซึ่งช่วงระหว่างนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเคว้งพอสมควรเลยนะ คือเคว้งเลยคือแบบอยู่แต่บ้านแล้วผมนึกไม่ออกว่าเออเราจะทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนดีเพราะว่าคือมันนึกไม่ออกอ่ะอยู่บ้านอยู่แต่บ้านเฉยๆแล้วคือแบบ inspiration ในหัวคือมันคิดอะไรไม่ค่อยได้ผมก็เลยแบบว่าเออ live stream เกมไปก่อนแล้วกันก็ไลฟ์ไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกเบื่อละเออเราเริ่มอยากจะทำคลิปคอนเทนต์อื่นๆบ้างก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมตอนช่วงกักตัวอยู่บ้านระหว่างโควิดเนี่ยผมก็จะทำคลิปเอ่อ reaction ตัวอย่างหนังแต่ว่าก็จะไม่มีคลิปรีวิวหนังนะเพราะว่าผมช่วงเนี้ยคือผมดูหนังน้อยไงแล้วก็แบบว่าเอ่อไม่ค่อยได้โฟกัสอะไรสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีพวกรีวิวหนังมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมาลงให้ดูแล้วกันตอนแรกก็คิดว่าแบบเออจะไม่ทำแล้วรีวิวหนังคิดไปคิดมาก็กลับมาทำดีกว่าเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างจัดของผมไงผมก็เลยรู้สึกว่าเออทำคลิปรีวิวหนัง reaction ตัวอย่างหนัง reaction คลิปตลกอะไรก็ได้ แล้วก็จะมีเอ่อคลิปในส่วนของการทำอาหารนะ ก็คิดว่า นานๆทีจะมานะเออ คือที่บ้านของผมเนี่ยกับข้าวก็ทำแต่แบบเดิมๆตลอดไงก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ค่อยน่าสนใจในการเอาถ่ายคลิปที่ทำอาหารแบบเดิมๆซ้ำๆเดิมๆมาลง YouTube เท่าไหร่คืออยากได้แบบว่าแบบใหม่บ้างอะไรเนี่ยเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้แบบเออรู้สึกแบบสนใจ กับเมนูที่แบบว่า ผมจะทำอะไรเนี่ยเนาะก็คงต้องเป็นเมนูแบบแปลกใหม่แล้วก็แบบสร้างสรรค์หน่อยอ่ะอืมเนาะแล้วก็กินได้อร่อยด้วย <laughs> นะ ส่วนไฮไลท์ live stream ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ยังลงปกติเป็นคอนเทนต์หลักของช่องอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าคือผมอยากจะเพิ่มเนื้อหาอื่นๆบ้างอ่ะเพราะว่าผมก็รู้สึกเบื่อแล้วไงว่ามีแต่แบบเดิมๆอ่ะมีแต่แบบไฮไลท์ stream ลงอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเออผมอยากจะทำอย่างอื่นบ้าง ก็รอดูแล้วกันนะครับผมเร็วๆนี้นะ มีคลิปแนวอื่นแน่นอนนะหวังว่าจะไม่เบื่อกันนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะแล้วก็ ฝากไปกด follow ใน Twitch ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดู ไลฟ์สดของผมนะก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมที่ Twitch นะลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปกด ไลค์แฟนเพจด้วยนะครับจะมีข่าวสารให้อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม